ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับ ทุกท่านที่เขามารับชมนะครับผม นาโคกหินแห่ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ในเกมกีฬาการต้อนเกลเพชรเกษมนะครับ ช็อตเหยียบสวยๆไปฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้อง เจ้าภูเขียวกำลังดึงอยู่ครับ สุดยอดแล้วครับพี่น้อง เจ้าผู้เขียวดึงเข้าเดียวเหยียบค้อนเลยครับกีฬาการต้อนนกเขา สวัสดีครับเดี๋ยวลงมาครับ นกเขาครับ ครับผม ตัวใหญ่ ครับผม ดิ้นครับพี่น้อง ไอ้เป็นตัวเมียครับ พอดิ้นแล้วมันขนมันหลุดนะครับ นี่ครับ พ่อมักเลี้ยงนกเขาบ่เนี่ย
บ่มักแกเนาะ
เด้
บ่มักบ่มัก
บ่มักอ๋อบ่มักเลี้ยง
มัน
เบิ่งไล่เป็นบ่ครับเนี่ย
เป็นแล้ววะ
เด้
เฮ้ยซุมื้อนี่หาไอ้หลายกกบ่มีหรอกกกเดียว
มีแต่กุกเดียวติพ่อ
เออเคยเห็นมันคันอยู่ หายากสองกก
หายากบ่ครับ
เว้ยบ้านนอกยังบ่มีเลย
ครับผม
ต้นนั้นเลยอะ
อันนี้เป็นตัวต่อครับ
ต่อนี่ตัวมันติดเห็นบ่นี่มันติดอย่างนี้เลย
ครับ
เคยเห็นคนที่บ้านน่ะแกไปใส่ไง
ครับ
ตอนเช้าแกก็เอาควายไปมัดแกก็
ครับ
ไปนั่งเฝ้าอยู่ โอ้ติดดีเลยวะมันติดยังไงนี่
นี่แล้วพอมันก็มาเหยียบนี่ละค้อนเนี่ยครับ
โอ้ไปบ่ได้
ครับผมกระเจี๊ยบไปเลี้ยงกันนะพ่อนะ
ตัวใหญ่บ่
ครับผม
โอ้เฮ็ดเลยคือเอามาแต่บ้านเจ้าเฮ็ดเองบ่นี่
ครับ เฮ็ดเองหมดแล้วพ่อนี่
โอ้เก่งกว่าเจ้าเนาะ
<laughs>
คือคนโบราณนะเว้ย
ครับ เอ้าสืบสานวิธีผู้เฒ่าเก่าไหมครับ
เออแม่นเจ้าเออ
แม่นบ่พ่อ
กูอยาก
เดี๋ยวมันสิถิ่มไปเด็กน้อยก็บ่รู้จักรุ่นใหม่เด็กน้อยก็บ่รู้จักเด้ครับ
คอย ยังเห็น บ่ เด็กน้อยรุ่นซุมื้อนี่มันบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ครับบ่รู้จักวิธีการต่อนกเด้ครับ
โอ้ยบ่ฮู้ดอกมีเจ้านี่แหละคือ คอยเห็นเจ้าถืออันนี้มามันเป็นที่วงไหน
ว่ามื้อนี้ผมอ่านไว้แล้วมื้อนั้นแล้ว ผมต้องมาค้างอันนี้มันบ่มีโอกาสเลย
โอ
บินมาคือเหยียบค้อนเลย
้แสดงว่ามาลงสเกตไว้แล้ว
ครับสังเกตไหมแล้วก็สิมานี่
มันอยู่นี่อยู่แถวนี้แหละมันขันอยู่ มันขันปุ๊บเดียวอันนี้ ปุ๊บเดียวปุ๊บเดียว
ไปเลี้ยงไป
เอาไปเลี้ยงเลย
ไปเลี้ยงกันไว้รถ
เดี๋ยวผู้ใดเขามักเขามาซื้อเจ้านั่นแหละ
แม่นพ่อ
เออ
<laughs>
เขามักอู้
ต้ม งามยังนกแม่ครับ
งามเลยฮะ
นกแม่อีหลีเหรอพ่อเนาะ
นกแม่นกแม่
ไม่เหลือหรอก
พ่อว่าหมานบ่เหนียว
ไม่หมาเลยเนาะเจ้าใส่เราติดเลย
เอ้า บ่
เออ
ไล่ก็พ่อเบิ่งนี่นะพ่อเนาะ
เออ
ลายก็ใส่ได้อยู่ลายมัน
เอาเพิ่นว่าผมว่าก็ได้
โอ้มันงามตัวใหญ่
โอ้ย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 โอ้
ตัวใหญ่
ครับผม
ยโอ้ย
ดีว่ะ
ขนขนมันพอ
ตัวใหญ่ เอาพ่อสวัสดีพี่น้องนะครับ
งาม
ครับผม เอาลาพี่น้องนะ
เอา
บายบายครับยกบายบาย
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับผมครับผม